โอ้
เป็นรังผึ้งคุณสุวิทย์ที่จังหวัดนครปฐม้
โอ ครับ
เขาสอนว่าเลี้ยงผึ้งเลี้ยงอย่างนี้
เออ
ตีผึ้งตีแบบนี้ค่ะ
เออ
ที่ทำมาน่ะผิดหมดเลย
อ๋อเหรอครับอ้าวๆๆ
ตั้งแต่เด็กๆดิฉันเคยตีผึ้งเลี้ยงผึ้งมา เอาเป็นว่าตามดิฉันมาเลย เริ่มกันใหม่ค่ะ
อืมครับ
ที่ปัญญาฟาร์มจระเข้ <laughs> ฟังไม่ผิด
เออ ๆ ๆ ๆ
คือมันเป็นฟาร์มจระเข้แหละ แต่เขาเลี้ยงผึ้งด้วยอยู่ที่ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
อืมครับ อา
ที่นี่เขาเลี้ยงผึ้งป่าค่ะ นี่โอ้โหไม่กลัวกันเลยเนาะ
อื ม
ผึ้งป่านี่ก็ว่าดุเหมือนกันนะ ตัวใหญ่ๆเป็นผึ้งโพรงอยู่ในโพรงนะคะ
เออๆครับ อืม
แต่เขาเลี้ยงในมุ้งเลยคุณสุวิทย์
อ๋อ
ใครสนใจมาดูค่ะ
เออ ๆๆ
คนที่อธิบายก็คือผู้แทนจากวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ผึ้งป่าไทยจังหวัดนครปฐม
เออ
พี่อริทัศน์นะคะ พี่อริทัศน์บอกว่าการเลี้ยงผึ้งนั้นใส
อืมครับ
มีวิธีที่ถูกต้องอยู่หลายวิธีแต่อยากจะบอกก่อนเลยว่าสรรพคุณของรังผึ้งนี่ที่เอามาให้ดูนี่ที่บอกสรรพคุณเพราะว่าเขาใส่ถาดมาแล้วนะสำหรับคุณผู้ชายช่วยปรับสมดุลชูกำลัง
อืมๆ เออครับ อา โอ้
คืออะไรคุณสุวิทย์
<laughs> โอ้ อยากจะไปลองเยอะ ๆ หน่อยแล้วแบบเนี้ยครับ <laughs>
แน่ มียิ้มอ่อนนิดนึงนะสำหรับคุณผู้ชายเนี่ยเกสรผึ้ง
อา
รังผึ้งน้ำผึ้งเป็นยาชูกำลังอันนี้ไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน
อา ครับ
สำหรับคุณผู้หญิงช่วยปรับสมดุลเรื่องการมีประจำเดือนและฮอร์โมนเพศค่ะ
เออๆ โอ้ๆ
ก็คือมันดีสำหรับคนที่เป็นวัยกลางคนเด็กกินก็ได้ผู้ใหญ่กินก็ดีกินหวานๆเป็นยาหรือว่ากินเป็นของอร่อยก็ได้หมดค่ะ
อืมครับ อา
แต่ยากตรงนี้วิธีการเลี้ยงผึ้งบางคนบอกว่าโอ้ไม่เอาหรอกผึ้งอ่ะมันชอบต่อย
อืมครับ เออ
กลัวมันนะ
เออๆ
อันนี้คนที่เขามีความรู้เขาบอกมันไม่น่ากลัวผึ้งน่ะมันไม่อยากต่อยเราเพราะมันรู้ว่าปล่อยเหล็กในปุ๊บเดี๋ยวตายคือตัวมันนะคะจะต้องตาย
อาๆ อา ครับ เออๆ
วิธีการเลี้ยงก็คือเอานางพญามาไว้พอผึ้งมันได้กลิ่นนางพญามันก็จะตามมาแล้ววิธีการตีผึ้งเมื่อสักครู่นี้ค่ะคือวิธีที่ถูกต้องเจอรังผึ้งปุ๊บเอามุ้งไปครอบ
อา อื มๆ เออ ๆ อืมครับ เออ
ทำไมต้องเอามุ้งไปครอบเพราะว่า
เพราะว่า
ตัวมันจะได้ไม่ตาย
เออ
ผึ้งก็ไม่หนีนางพญาก็อยู่เหมือนเดิม
ไม่ออกมาต่อยคนด้วย
ใช่แล้วมันก็ไม่อยากต่อยเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำร้ายไปตบไปตีหรือว่าไปทำอะไรรุนแรงมันจะอยู่อย่างนี้แต่เราก็ต้องมีเครื่องป้องกันเหมือนกันไม่ใช่
อื ม ครับ อาๆ เออ
จริงใจเข้าไปอย่างนั้นแล้วอาจจะโดนได้นะคะเพราะฉะนั้นพี่เขามีความรู้แล้วถามว่าอ้าวพี่
อ้อ โอ้
ก็เหมือนเดิมไม่ได้เหรอแบบบ้านๆน่ะที่เราเอาไฟไปสุมเอาควันไปดม
โอ้ ครับ เออ ๆ ๆอ้าว
แล้วก็ตัดมาแล้วก็เผา
ตายยกรังสิแบบเนี้ย
แบบนั้นพี่เขาบอกว่าวิธีการนั้นมันทำให้ผึ้งตกใจแล้วมันจะต่อยเราตัวอ่อนก็ตายหมดเพราะว่าโดนเผานางพญาก็ตายผึ้งก็จะสูญพันธุ์ที่เหลือหนีไป
อืมครับ เออ นี่ไหม
ก็ไม่รู้จะไปไหนเพราะว่าผึ้งเขาต้องอยู่กับนางพญาค่ะเพราะฉะนั้นวิธีการนี้คือถูกต้องที่สุดเจอรังปุ๊บเอามุ้งไปครอบแล้วค่อยๆตะล่อมออกมาเอาน้ำผึ้งเอารังผึ้งมา
เออครับ อา อื มครับ
นางพญาเอาไปใส่รังใหม่เลี้ยงต่อเดี๋ยวตัวผึ้งคือเลี้ยงผึ้งนะคะไม่ได้เลี้ยงตัวต่อ
นะ นี่นะ อา
คือเลี้ยงตัวผึ้งต่อไปค่ะแล้วหลังจากนั้นตัวผึ้งที่เหลือมันจะตามนางพญาของเขาไปพอ้ตามไปเขาก็จะไปสร้างรังใหม่ได้
เออครับ โอ เออ
โดยสันติวิธีนะคะวิธีการนี้คือวิธีดีที่สุดแล้วก็ถามว่าพี่แล้วถ้าเราเจอผึ้งมาเกาะหน้ามาอยู่ในเสื้อมาเกาะนิ้ว
อืม ครับ อา เออทำไงครับ เออ
ตบเลยดีไหม
เออ
ไม่ได้ค่ะถ้าตบมันต่อยเลย
โอ
วิธีการคือสมมติมันเข้ามาในเสื้อเนี่ยคุณสุวิทย์
้ครับ เคลียร์ออกเลยครับ
เขาบอกให้ปลดกระดุมทีละเม็ด
เออ
แล้วค่อยๆไล่มันไป
อ๋อ เหรอ โอ้โฮ
โอ้
ต้องอาศัยความชำนาญ
แล้ว อ้าวเหรอหมายทำไมคุณต้องทำสยิวขนาดนั้นอันนี้คือเขาบอกว่าให้ละมุนละม่อมกับมันหน่อยค่ะหรือถ้ามันมาเกาะที่คอให้เป่าไป
ครับ เออ อา
หรือไม่เอาช้อนขยับขยับไป
ครับ โอ
แบบนั้นค่ะอย่าไปตบอย่าไปตีอย่าไปไล่ดังๆเดี๋ยวมันตกใจต่อ้ยเอา
้ โอ ครับนี่นะเป็นโรงเรียนสอนนะครับวิธีการเลี้ยงผึ้งอย่างดีมากเลย
นะ
ลงทุนครั้งเดียวนะครับกินยาวไปนะคุณเอชานี่นะ
ไปดูที่ฟาร์มจระเข้วังน้ำเขียวนครปฐมนะคะเขาสอนเลี้ยงผึ้งอยู่
เอ อครับนะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง